หากท่านใดมีอาการปวดข้อปวดเข่า ปวดหลัง ปวดสะโพกหนีบเส้นประสาทร้าวลงขาชา ปวดไหล่สะบักติดสะบักจม หรือนิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หากท่านใดสนใจสั่งซื้อติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่าง เรามีวิธีแนะนำการทานที่ถูกต้องและเห็นผลค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตาค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีบูนชนิดผงและชนิดแคปซูลค่ะ ของแท้จากสำนักงานใหญ่ รหัส เอส เอ็ม ห้าหกเจ็ดห้า ค่ะ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสิริพรอินจันทร์ เมื่อก่อนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานตัดแต่งเกี่ยวกับต้นไม้ของสำนักงานสวน อยู่ที่เขตค่ะ รับราชการมาก็ยี่สิบเจ็ดปี อยากจะทำให้อยู่ครบเอ่อการทำงานครบหกสิบปีบริบูรณ์ การทำงานก็อยู่ไม่ไม่ได้ เพราะว่า มีมีอาการปวดชา ชายันแบบมันล้าวมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงหัวเข่า ก็ไปตะเวนรักษาที่ไหนที่ไหนก็หมดเงินไปเยอะนะมันมันไม่หายอ่ะอาการอย่างเงี้ยมันไม่หายสักทีก็หมดเงินไปเยอะ จนเขาว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ลูกก็เลยบอกให้แม่หยุดพัก ออกมาพักผ่อน ก็เลยมาเจอเพื่อน เพื่อนบ้านเนี่ยแนะนำว่าให้ลองทาน ผลิตภัณฑ์ ดีบูนของเขา พอดิฉันลองกินไปได้ประมาณสัก สองอาทิตย์เอง รู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ย มันชาแล้วแบบมัน มันดีขึ้นนะ มันดีขึ้นเป็นลำดับจากเรานอนแล้วเราเหยียดขาไม่ได้ มันก็เหยียดขาได้ คือเหยียดขาได้สุด แล้วก็มันไม่มีการมาตุ๊บตุ๊บปั๊บปั๊บที่หัวเข่า คือหลังที่ชามันก็หาย หายแล้วแบบ อยากจะแนะนำคนเพื่อนเพื่อนที่เป็นเป็นเหมือนดิฉันเนี่ย อาการเหมือนดิฉันเนี่ย ให้มาลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเขา ของเขารับรองว่าดีเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุทิน อายุหกสิบสี่ปี มีอาชีพขายอาหารตามสั่ง ทั้งผัดทั้งเดินส่งลูกค้าและไปตลาด มีคืนหนึ่งผมปวดหัวเข่า ไม่ไหวมันปวดลงสันหลังด้วย อันนี้จึงว่า ผมก็ไปหาหมอหมอบอกหัวเข่าเสื่อม ก็ให้ยามาก็มันก็ ไม่หายก็ มีลูกค้าคนหนึ่งเขาแนะนำให้กินลงกินดีบูนดี ดีบูน ว่าเขาเขาดีจริงๆผมว่าลองกินได้ประมาณสองอาทิตย์ ก็ค่อยชั่วก็เดินไปตลาดได้อะไรได้ นี่กินประมาณเดือนกว่าแล้ว ก็ยา ก็ค่อยชั่วทุกวันเนี่ยเดินป๋อเลย ไปตลาดเช้าตลาดเย็นไปซื้อกับกับข้าวมาขาย ดีบูนเนี่ย ของเขาเนี่ย ดีจริงๆ ยอมรับเลยครับ ผมทุกวันเนี่ย ผมว่ากินอยู่ ที่ค่อยชั่วและหายปวดแน่นอน ลองกินครับ ดีบูนเขาเขาดีจริงๆ
ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา